เด้อ ปีนี้ก่อนขึ้นเวทีไปเลี้ยงผ้าเขาเด้อเพราะว่ามันเป็นทางถึงนะพ่อเพราะนั่นล่ะวันนี้การที่นี่แค่สองเทือระวังล่ม ระวังล่มที่สิพัดมานำอันนี้เท่านั้น ปีทุกพ่อปีทุกพ่อพ่อพ่อแล้วบอกเป็น ยกกับไฟมาเลย อันตายายตอนที่ยางเข้ามาที่แรกเนาะ ตายายของตายยื่นแค่นี้หน่อย ผมไม่ย้อนก็ได้ก็เลยเอามันออกมันมีซาไปมันจะเป็น มันจะว่าเป็นนักเรียนมันจะเป็นรูปธรรมขึ้น ก็คือเรื่องไม่ได้ไม่ได้หายไป เป็นเรื่องทีหน่อยนะ มดมาปีนี้ได้ด้วยครับปีได้ปีได้แต่ว่าแค่ปีนี้ร่มระวังสองเทียปีนี้เท่านั้น มันนอกเท่านั้นเนี่ยพยายามรักกันที่ดีกันชาแล้ววานเนี่ยแม่ อืม ความงามแห้งแบบงามแห้ง ตายเพื่อนผู้พาหลายนี่เรื่องพวกก็ตั้งดีเลยเด้อ เออตากับย่ายคนเป่าดีก็ดีอยู่ ไม่ได้ยังมาขอเอา
ก็ไปทุบต้องต้องใส่น้ำมันไว้อย่างก็ใส่ยามองไว้
ลูกแก้วมันไหนล่ะลูกแก้วไปอยู่ไหนนั่น ลูกแก้วมาลูกแก้วมา
ลอกลอกลอกว่าเลย ว่ามันเขามาเล่น
พ่อพ่อเขาต้องว่าพ่อหันไปเพื่อที่รักษาองค์เพิ่นเองพ่อนี่ครับเนี่ยเราพ่อต้องเบิ่งหัวหัวนี่สำคัญมันมันจะมีผลกับ
หัวอยู่
การใช้ชีวิตในวงเฮาและกับในหอขังเฮา ถ้าพ่อเป็นไปได้ช่วยบ้างเอาที่มีที่ไร่ไปก็ได้แต่พ่อเนี่ยก็ได้หรอกพ่อ ท่านนี่พ่อ
ถึงวันพรุ่งนี้เด้อ
ที่ไล่สินะ
เออ
สี่ไร่
ที่ไร่ตัวตัวที่อันตัวที่ให้นี่ไปว่าเบาๆเนี่ยตัวเอาไปถึงถึงนี่คือแม่
ว่าเฮ็ดเฮ็ดงามๆพุ่นล่ะเดี๋ยว
งานได้แม่งานเดี๋ยว
ดีๆพุ่นล่ะ
พวกจอรักตั้งเขาเดี๋ยว
เดี๋ยวหาเงินได้
โซ่ไม่ยังไง อ้อม
อันนี้เกิดมันจะวัดโอ้โหโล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  ได้พอแล้วนี่เออท้องเรื่องพอดีเยอะนี่
อ่อน
คนนี้มันอยู่ในน้ำพ่อ เอออยู่ในน้ำ พออยู่มันแห้งเนี่ยพ่อ
ไปได้มาได้
คือคือคือก่อนคือก่อนที่เพิ่นที่เพิ่นทำมา ไก่ว่างที่เจ้าเนี่ยน้ำที่อยู่ในผมเลย ไก่จมไม่มากแล้วอยู่ก็ตรงนี้น้ำ
ที่หา
ที่มันแห้งพอมันออกยาก
ใช่เหรอแค่ไหนมาสิ ที่หากินยัง
ว่าจะไปทำไม พอจะได้ทำว่า ตัวนี้ไอ้ไอ้คนไอ้คนที่ทางขยะนี่ก็ต้องห้ามเนี่ย ขยะของที่ว่าอย่างนี้ พ่อพ่อสุขภาพ สุขภาพระวังลม ระวังจะฝ่าระวังลมจะลมระวัง ไม่จะหลายคนเนี่ยระวังระวัง พ่อ เห็นตรงนี้ผมที่ได้แบบที่น้อง เออแล้วก็เรื่องรับงาน รับได้ไหมแต่ว่ากระดูกรับได้ไหมคนว่า เออทำได้ ที่ว่ามันมันจะอยู่ได้แต่อยู่มันจะเป็นปีจะเกิดปีหน้าปีใหม่ มันจะเป็นพนักงานจะได้เลย ที่คุณไม่ใช่ใช้ เออไม่มีดีที่การทำงานผู้เดียวคือลูกก็คือว่าที่การสั่งลูก ลูกสั่งอายุแต่หลวงมันจะเป็นเดือนกลุ่มข้าวมันจะเป็นข้าวเลย เขาบอกว่าแกเป็นแกที่ไหนเพราะว่าเราบอกเขาจับดูเขาก่อนเลยว่าที่ไหน หนีว่าได้ข้าถึงจะเขาได้หนีว่าได้หนีว่าได้ แต่ว่าไม่เสียไปเบิ้งหลอดไปเบิ้งเห็นไหมแล้วเตียงคือเอาเตียงกับเตียงหลักเตียงตรงนี้ลงเข้า ไม่ที่มันเปลี่ยนเรื่องเลยว่าอย่างนี้ก็หนาได้หรอ ว่าจะยอมขึ้น ขึ้นนั่นจากการของเลยใครรู้ ดีใจว่าแต่ที่ไทยไม่น่าเลยไปกินข้าวแม่เพิ่นฮะ ให้มันกินเหมือนได้ลูก เอาพวกมันเป็นการเป็นส่วน
เอาอัน ถุงใส่น้ำไปใส่แล้ว
แล้วอาจารย์ก็มาที่เรา เมื่อกี้เนี่ยอาจารย์รุ่นมาคือมาเรียนนี่ ป่ากับงานอยู่ไม่กี่งานนะ
ยังกว่าน้ำนะที่เขาใช้อยู่
ไม่
แยกนะ
น้ำสีฟ้าสีเขียวเออ
เขาเรียกว่าสวยเป็นสัตว์เป็นส่วน
ถุงละห้าร้อยบาทเท่านั้น
ได้โดนมาคากมาเนี่ย แก้วเนี่ยก็เป็นแก้วเขาที่นั่งงานธนบดีงานธนบดีเนี่ยที่เป็นมเหสีของพระยาเทศทางลานเป็นอย่างมากก็เรียกว่าลูกสาวไปเอาเวลาไปให้จักอันนี้ไป บ่จะได้บ่ให้เนี่ยคันบ่ดีบ่บ่สิบ่ดีบ่ว่าจะบ่ให้ว่าเล่าให้ได้บ่ให้ งานมันจะไปเฮ็ดใหม่บ่เนี่ย
น้ำมันสิบ่นั่นรอบ
น้ำเข้าน้ำไม่
เอารอบข้างเนาะแต่เนาะเออเอา
ได้รอบแล้วเนาะ
บ่น้ำเข้าน้ำไม่เนี่ย
น้ำไหม
น้ำไหม้หรอบอก
เราลงเราเล่น
แล้วเราก็โตตะกอน
เดี๋ยวตัวตะกอน
ทุกคนก็ก่อนนะเนาะ เอารวยเด้ออยู่ดีไม่แห้งเด้อหรือบ่อยากนั่งข้ามกันแก้ว
เ
เนาะ เอาเพื่อนไม่เอาไปมันยังห้วยน่ะไปไปก่อนน่ะก่อนแล้วนะ รวยไปยังก็จะรวยเงินเต็ม
พุทธบูชาธรรม
อ้างอ้างนี่เนาะสมมติว่าเอาเงินไปพันมันยังหาเจอได้บ่อยเนาะ ได้เบิดบ่
ยะถา
เบิดดีได้บ่เนาะ
มาระเสนาปรายันติ
สาธุหาของห้วยเนี่ย
ทังเสติ
ห้วยเนี่ยคนที่รักษาทั้งหมดของห้วย
อัสเสสโตสาธุสาธุสาธุ
อืมดี เพราะว่าอย่างมันเตีย
รวยร่ำรวยเด้
ที่ยังกระซัง
อ
ข้าวที่ตักติดว่าตักติดบริเกียว ถ้าอยากตักติดว่าติดบริเกียวอยู่น้ำเฮาทักท่าถ้ามีทักท่าเกิดนี่จะได้ยังได้เบิด รถ ก็ รถขั้นดำเนี่ยมาใหม่เลย ถ้าเกิดที่ต่ำเลยล่ะถ้ากระรับตาหรือเต้กระต่ำหักเมื่อไปตั้งทางมุ่งข้างทางคนคือเขาเริ่มผีไฟเดียวเขาผีพร้อม เขาจะไม่ยกมือเขาโดดอะไรไปจะมาเขาเราไปดีไปเลย โอ้ยจะแบบรักษาเขาได้ขอชมมันเยี่ยมเรื่องไปมุ่งเลยสักทีได้
สาธุสาธุ
ด้วยจะเริ่มขั้นในตลาดก่อนเพื่อน
นี่แกใจสังขารลูก
ใช่กรณีอยู่ตรงนี้ดีนะกรณีถูกนะ กรณีนี่ถูกนะ กรณีแบบถูกนะ ไปเท่าไหร่ก็ได้ นอนไปไหนได้ว่าเขาป้อนอยู่ตั้ง ตัวแท่นพระเอกนางเอกมาจุดนะคือเพื่อนอะไรมาจุดหมอนั่งจุดมาจุด
ไปไปเอกไม่เอกลามาจุดทูบว่าศิลปินมาจุดทูบมา
เยี่ยม
อ่าศิลปินศิลปิน
มาเป็นตัวแทนให้น้อง เตรียมค่ายกันเลยค่ะขออนุญาตเตรียมค่าย
จ้า นาขาวนาเทียมนาเด้อ แต่ต้องเรื่องนะ เอาละมุนไปได้มากเอาละมุนออกไปแบบแม่ด้วยแม่เด้อ เรียกว่าที่ไหน
ใช่ใช่เด้อใส่ในจิตใจกับพ่อเนาะเพชรเนาะหามมาใส่กับสับใส่ในจิตใจกับพ่อ
พี่ป้าไปคือพ่ออยู่อันบ่อย ไปยังจะไปอยากลงว่าเนี่ยอะไรเพิ่งปื้ออยู่เดี๋ยวเอามันดำที่จะได้ที่จะดำ
เนี่ยมันก็มันเป็นจะลากันตัวไปไปมันไปหาเห็ด
พี่ป้า
ผัวว่าจะไปขี่รถตู้แล้วผัวจะขี่รถบัสไปเลย หนาเรียนแล้วก็วาง
เพิ่นเลยว่าจะว่าเป็นดำดอกเขียว เดี๋ยวต้องเขียวกันตายไม่แล้ว
ใส่ในใจเลยล่ะจ้ะใส่ในใจนะ
ใส่เรื่องเรื่องเนาะ
มันมากันไปเก็บเห็ด
เพราะว่า ใครมีแค่มากอะไรคนบางๆเป็น เอาเล็บยิ่งจากจากสามเจ็ดพอแล้วสองก็ได้สองยิ่งมากปุ๊บแต่ที่ไล่เสือต่อไฟฟ้าไม่เบาๆนะ เขายิ่งมากแบบที่งาม ไป
ปูมาอยู่นี่มันเปลี่ยนไทยคือเรื่องมันจะเปลี่ยนเป็นไทย คือปู สามบาทที่เดียว ไม่ใช่ภาคอีสานอย่างเดียวก็คือ
เชิญเชิญศิลปินครับมาเรียงเรียงตรงนี้เลยครับเรียงหลังแม่ยิ้มสุรดีครับเดี๋ยวพระอาจารย์จะพาไหว้ รวมถึงทุกคนนะครับเดี๋ยวพระอาจารย์จะพากล่าวไหว้นะครับ จะพากล่าวไหว้บูชา องค์พญานาคราชนะครับ
ดีทุกอย่างดีหมดโอเคมีปัญหาเรื่องการปัญหาแต่ว่าเราแค่คนป่วยต้องการ เรื่องการขั้นการดูการเออนะ ถ้า เล็กน้อย เล็กน้อยผู้ใดผู้ใดคนมาขอขมาเอาเด้อ
ปักดินก็ได้ได้จ้าไปรอกระถางเต็ม
นั่งอ้อมก็ได้นะศิลปินนั่งอ้อมแต่ที่ก็ได้นะเดี๋ยวพระอาจารย์พระที่พระที่พระวา
นั่งนั่งออกอ้างก็ได้เด้อ
เรื่องมันแบบนี้ก็คือสั่ง
ลงลงเอาใบสีปากชามาคู่หนึ่ง
ตอนแรกคนเล่าคนเราจะไปเก็บแยกไปด้วยแต่ว่า
อาจารย์จะพา พระอาจารย์จะพา ฮะ เดี๋ยวพระอาจารย์จะพาไหว้
ตั้งแล้วล่ะตั้งใจขวา
ตั้งซ้ายขวา เออ ที่พามาครับ
เดี๋ยวที่ข้าเราลูกนะถ้ากันจุดถูกก่อนเอาตั้งตั้งท้ายขวาตั้งตั้งท้ายฟังขวาใบสี เดี๋ยวลูกเดี๋ยวไปจุดไป จุดให้ทุกคนไป เอา ตั้งนะโมสามตัวพร้อมกันลูกตั้งนะโมสามตัวพร้อมๆกัน นั่นค่ะตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันพนมมือหันหน้ามาทางพี่ลูกหลานหันหน้ามาพี่เด้อมา
ว่าถือก็ได้กลายเป็นคนบ่ได้หยังเดี๋ยวต้องเบิ่งก่อนล่ะจ้ะ
ผู้ใดทุกข์ผู้ใดยากครอบครัวพ่อแม่อยู่บ้านอยู่ซองให้ลูกหากินมันมาจะเลื่อนลงเรื่อง
จ้าจ้าจ้าได้ค่ะ
เออที่เออคอยเจอและป่วยถ้าผู้ใดเคยมึนเคยดื้อเคยผิดในสถานที่ยกมือขึ้นอธิษฐานลูกขอขมา ประเภทความเป็นวัยรุ่นคนน้อยห้องมึนผู้เฒ่าแต่หยาบเคยมีลูกเพราะนั้นแล้วอธิษฐานขอขมาและถือโทษโกรธมือหนึ่งให้อโหสิแต่กับปวดไฟทุกคนให้ดีแห้งเนาะ
จะสิเม้มเบอร์ไว้ค่ะ
กายะวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อรหังวันทา
อรหังวันทา
พญาดำแสนสิริจันทา
พญาดำแสนสิริจันทา
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
เมตตัญจะ
เมตตัญจะ
มหาลาโภ
มหาลาโภ
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
คันธปริตัง
คันธปริตัง
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อรหังวันทา
อรหังวันทา
พญาดำแสนสิริจันทา
พญาดำแสนสิริจันทา
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
เมตตัญจะ
เมตตัญจะ
มหาลาโภ
มหาลาโภ
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
คันธปริตัง
คันธปริตัง
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อรหังวันทา
อรหังวันทา
พญาดำแสนสิริจันทา
พญาดำแสนสิริจันทา
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
เมตตัญจะ
เมตตัญจะ
มหาลาโภ
มหาลาโภ
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
คันธปริตัง
คันธปริตัง
ตั้งจิตอธิษฐานเป็นลูกสาธุเด้อข้าจะปู จะเป็นปูดำใจเป็นท่าปูนิลการพญาสัตนคราชพญานาคทั้งสี่ตระกูลทิศสี่จันทบาดาลองค์ปูองค์ญาเทพพุ่มเทวดาในบ้านพักระเบียบวาทศิลป์แห่งนี้ถ้าลูกหลานทุกผู้ทุกคนเคยผิดพลาดประมาทเคยล่วงเคยเกินบ่ว่าด้วยความใดก็ตามแต่ขออนุญาตบาดค่ำขอขมากรรมขอขมาเวียนแทนลูกแทนหลานให้ลูกหลานเข้าอยู่ดีไม่แห้งทุกผู้ทุกคนพร้อมกับผู้บริหารผู้บริหารวงหัวหน้าทุกๆท่านลูกหลานทุกๆท่านให้มีความสุขความเจริญอยู่ดีมีแห้งให้นำปกปักรักษาการเดินทางไกลกันแคล้วคลาดปลอดภัยเพราะว่าที่เป็นเป็นตั้งเวทีล่มแห้งล่มคอยแต่อย่าให้มาตองมาทุ่นเวทีให้พอรักษาให้ครูให้ญารักษาคุ้มเฮือนคุ้มต้านแม่ธรณีแม่ยานั่งรถล่าให้ปกปักรักษาเมื่อนี้ให้มาหาบุญหาท่านพร้อมๆกันเอาตั้งจิตพร้อมๆกันลูก อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมินทันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณีโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัฒนตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิกายุโกภวะอาภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังวารังสาธุมหาบุญน้ำเด้อมันนี่เด้อสาธุเด้อ เอาเป็นร้อยล้านเพิ่นพันล้านแล้วพ่อบัดนี้ครับสาธุ เอาพูดที่ป้อนเตรียมแล้วล่ะ ปัก
อ่ะรอบนี้นะครับจะเป็นการฟ้อนถวาย บริมีทาให้ทุกคนอยากถวายทาใดกับฟ้อนถวายองค์ปู่องค์ญาถวายองค์เทพเทวาเทวดาที่เฮาเชิญเสด็จลงมาเอาฟ้อนใส่เสียงแค้น ต้อนรับองค์ปู่ญาผู้เบิ่นได้หน้าปกปักรักษาในสถานที่แห่งนี้แล้วต่อไปนี้มีแต่สิ่งดีๆมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ความมั่งมีสีสุขว่าสิไปใส่มาใส่เราก็จะได้ปกปักรักษาให้พวกเขาสุขสุขคนให้อยู่เย็นเป็นสุขให้แคล้วคลาดปลอดภัย ไปลองไปล่ำกันจะได้ความรักความเมตตาจากพี่จากน้องจากสู้ผู้สุขคน เอาลุกมาสุขคนเลยลูกลุกมาสุขคนเลยเอาลุกขึ้นฟ้อน เมื่อนี้ลำถวายมือตามทาเลยบ่ต้องอักอายฟ้อนให้เทวดาเบิงฟ้อนให้ครูบาอาจารย์เขาเบิงลุกขึ้นฟ้อนเลย
อ่ะลูกลูกลุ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 กทุกคนเร็วๆลุก ลุกทุกคนค่ะลูกลำถวายแป๊บเดียวเร็วๆลุก
เอาสาธุพร้อมกันดังๆสามครั้งครับสาธุ สาธุสาธุ อ่ะ วันนี้จะเป็นการล่ำถวายเสียงนะครับผม อ่าถ้าเอาพระเอกเนาะพระเอกหัวหน้าผู้นำทีมงานนะครับ <laughs> พระเอกต้นพระเอกกก นี่ละความขลังอยู่ที่พระเอกนี่แหละที่ดังบ่ดังก็อยู่ที่พระเอกนี่แหละเมื่อนี้ให้ล่ำถวาย ยันผิดขี้เตี๋ย <laughs> ที่เป้าเตี๋ย
สวัสดีเก้าสิบคนดูค่ะ ก็จะดีเนาะอืมแม่นอันแดดมันก็ออกเนาะ แต่มันจะ ร้อน
มันก็ดังมันดังสมิ
ทำไมมันมีลมนะวันนี้เนาะ อันนี้คือแอดมินสายรุ้งนะคะ
เช็คเช็ค
อ๋อ
ทดสอบทดสอบอ่ะใครใครยังไม่จุดธูปนะครับเข้ามาจุดได้นะครับเข้ามาจุดได้โอ้มันคือพาเทเสียงเดี๋ยววันนี้ อ่ะเปลี่ยนกันเพื่อนว่าอยากให้ล่ำคู่กันกับแม่เพชรว่าสั้นพ่อ โอ้เสียงนี้ตำนานเลยนี่เปล่าด้วยช่อง YouTube ผู้ใดสิมาเอา น้ำตาสาวตีมจีบกำโอ้ เออไม่อย่างนี้ไปเอาอย่างนั้นบ่ดีดอก
ลำทา สร้างพระเอกมาเราเขินอยู่เราเขินอยู่เอามันคือว่าดัง
แล้วเกิดเดี๋ยวตำราอยู่กัน
เทสเทส เทส
โอ้โอ้โอ้บ่ได้ผุนเพิ่นเสียนบ่หอมนั่นแต่ว่ามันแต่งสดๆบ่น่ะ
คือว่า ไม่ข่อยคือว่าดัง
ป๊า ดนี่ดิว่าว่าพิเศษนะนี่คักว่าพิเศษอีก
แต่นั้นจากเก่าเรื่องหมอลำเก่าเมืองอีสาน ได้สร้างสรรค์ผลงาน หลายลวงปี มานานแล้ว พอระเบียบแม่ดวงจันทร์พ้นลำได้เป็นผู้หัดลำทำน้องลองป้อนเอว เป็นลำเลืองบอกไว้แล้วข้าวขี้แต่ก่อนมา ในโอกาสปีนี้ระเบียบวาทศิลป์ยินดีโชว์ผลงานอันยิ่งใหญ่ ร่วมสมัยอีกซ้ำระบำก่อนฮอนเอว ไผได้เห็นเบิ่งแล้วให้มีแต่ความสุขความสนุกในหัวใจ มวลหรือไทยลุกมาฟ้อน อ่อนซ้อนเด เอเอเอ อ่อนซ้อนผู้พลักษาไว้ ให้ระเบียบวาทศิลป์ดังของทั่วเมืองไทย ให้โลกเลืออีสานเอว ขอกราบมิตรหมอแค้นแฟนหมอลำให้จื้อไว้ส่งเสริมให้บ่โด่งดัง ฟังไว้เพราะทอนี้ขอน้อมกราบบูชา คุณครูบาอาจารย์โปรดประทานพรด้วย จากเก่าไปประวัติเก่าเดิมมาคุณครูบาอาจารย์เพิ่นพาลำลองเป็นทำนองลำเลืองของเมืองขอนแก่นลำใส่แค้นแล้วกะป้อนอยู่ย้อนใส่ของ สองขาก้าวว่าท้าวงแคนเอาจังหวะเสียงแคนแอนคินกะเลยก่อนอ่อนซ้อนหลายผู้ลวดลายการฟ้อนการฟ้อนลีลาหลอกมวนขอเชิญชวนทุกท่านมาฟ้อนใส่กันว่าพอนั้นว่าพอนั้นสิออก